รู้เลยนะเนี่ยว่าที่เมืองจีนเขามีสแกนหน้าจ่ายเงินกันแล้วจ้ะไม่ใช่เพิ่งมีนะ มีมาหลายปีแล้ว รอบนี้พี่อาก็ตั้งใจมาเดินสำรวจตลาด modern trade ของเมืองจีนนะคะ มาดูพวกสินค้าอุปโภคบริโภค แล้วก็กลุ่ม hair care skincare ด้วยค่ะ นี่ก็คงถึงโซน skincare แล้วสินะ อังกฤษจะเพี้ยนไปบ้างแต่ก็เดาได้จ้ะ จริงๆ ห้างนี้ก็เป็นห้างที่ใหญ่พอสมควรนะคะ แต่ว่าที่พี่อาเข้ามาเดินดูเนี่ยจะมีกลุ่ม hair care ค่อนข้างเยอะมาก มีหลากหลายยี่ห้อ แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน ตอนแรกพี่อาก็คิดว่าราคาน่าจะไม่แรงมากนะคะ แต่จริงๆราคาก็แอบแรงอยู่นะ บางแบรนด์เนี่ยก็เหมือนบ้านเราเลยค่ะ แต่ราคาเขาก็เอาเรื่องอยู่เด้อยุคแบบสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเวลามาเดินห้างเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ากลุ่ม skincare เนี่ยมีค่อนข้างเยอะมีให้เลือกหลากหลายมาก แต่รอบเนี้ยพี่อามาดูคือ skincare คือเหลือ shelf แบบน้อยมากๆนะคะ เหลือแค่ไม่กี่แบรนด์พี่อาก็คิดว่าส่วนใหญ่ก็น่าจะไปอยู่ในโซนของร้าน beauty จะมากกว่า ในห้างก็เลยเหลือเป็นของพวกจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวันอะไรแบบนี้ คนจีนเขาชอบดื่มน้ำมะพร้าวแล้วก็น้ำกะทิมากๆนะทุกคน แต่รสชาติมันไม่เหมือนบ้านเราเลยอะรอบนี้ไม่ได้ซื้ออะไรเลยนะคะ ซื้อแต่ชามะลิ ซึ่งน้องก็แนะนำว่าชามะลิอันนี้อร่อย เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้ที่เมืองจีนเนี่ยใช้วิธีการสแกนจ่ายเงินโดยการสแกนใบหน้าแล้วจ้าซึ่งจริงๆก็เลือกได้หลายวิธีนะ แต่ว่าวันนี้น้องชายก็เลือกที่จะใช้วิธีสแกนหน้านะคะ ซึ่งมันง่ายแล้วก็มันสะดวกมากๆพี่อาคิดว่าอีกไม่นานเนี่ยบ้านเราก็น่าจะมีแน่นอน ทุกคนว่าเมืองจีนเขาล้ำไหมคะ